สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนปะกันแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับในวันนี้ได้ปลากดมานะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับปลากดปลากดแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่ครับห้าตัววันนี้ให้มาต้มนะครับต้มส้มหรือต้มยำนะครับ ครับนี่ก็เอาไส้เอาขี้ออกแล้วเรียบร้อยนะครับมาติดตามกันเลยครับ ปลากดมาติดตามเลยครับ รากผักชีนะครับสักสามสี่รากครับทุบนะครับ จะไข่ครับสักสองหัว ข่าครับ หอมแดงครับสักห้าหกหัว ทุบนะครับ บุบบุบพอบุบบุบ พริกขี้หนูนะครับตามชอบเลยครับนี่ผมเอาสักหนึ่งถ้วยนะครับ ทุบนะครับพอบุบบุบ มะกรูดนะครับฉีก นี่นะครับ และส้มนะครับสี่แกนนะครับผ่าสี่นะครับ หอมเปปเปอร์หรือผักชีฝรั่งนะครับ หั่นหยาบหยาบ ใบกะเพรานะครับเด็ดเอานะครับสักหนึ่งถ้วยนะครับ นี่นะครับประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ หั่นเสร็จแล้วเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับใส่ไปเลย เดือดแล้วนะครับป่าใส่ไปเลยครับ ปิดฝาไว้นะครับครับได้เวลาแล้วนะครับห้านาทีแล้วนะฮะ โอ้โห นี่นะครับผงปรุงรสรสหมูนะครับเพื่อความกลมกล่อมครับหนึ่งช้อน ผงนัวครับตามชอบเลยครับ น้ำปลาครับปรุงไปชิมไปนะครับ หนึ่ง สองก่อน มะนาวครับนี่ ปรุงไปชิมไป เค็ม น้ำปลา น้อยหนึ่งครับ โอเค เค็ม โอเคแล้วครับ มะเขือส้มนะครับใส่ไปเลย งั้น พริกเตาเลยครับ พริกนะครับ นี่ครับ ใบกระเพรา อืมหอม นี่นะครับสุดท้ายท้ายสุดหอมเปิมเปอหรือผักชีฝรั่งใส่ไป เรียบร้อยครับนี่ครับโอ้โห น่ากินขนาด นี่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 ครับ ครับขออนุญาตก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งตัวเนอร์ครับปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ